ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Autofun ครับ และด้านข้างผมนี่คือ Ford Everest นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Ford Everest รุ่นสปอร์ตนะครับ คือจริงๆ Ford Everest เนี่ยมีให้เลือกด้วยกันมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่นเทรนด์รุ่นสปอร์ต รุ่นแพลตินัมรุ่น Wildtrak อะไรเงี้ยมีมากมายหลายรุ่นครับ แต่ว่ารุ่นนี้ครับก็คือถ้าเทียบจากรุ่นล่างสุดที่เป็นรุ่นเทรนเนี่ยขยับขึ้นมาก็คือรุ่นสปอร์ต ซึ่งตัวนี้น่าสนใจครับ กับราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ และคันนี้พิเศษคือมีการบวกแพ็กเกจ B มาด้วยครับ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท รวมเป็นทั้งหมดนะครับ คันนี้คือ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองครับ ซึ่งตัวแพ็กเกจ B เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ add on หรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่เลยแพ็กเกจ B จะเป็นเรื่องของระบบฟังก์ชันเรื่องของเทคโนโลยีอัจฉริยะการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็อย่างภายในเนี่ยคุณจะได้หน้าจอจาก สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วครับ มีการอัปเกรดขึ้นมาให้ครับ แล้วก็จะได้ตัวกล้อง สามหกศูนย์ ด้วยที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนระบบ เอ ดี เอ เอส ก็ได้แบบ full package เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Adaptive Cruise Control ที่มี Stop and Go มาด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของรักษารถให้อยู่ในเลน เตือนเมื่อรถออกนอกเลนครับ รวมถึงยังมีการช่วยหน่วงพวงมาลัยดึงรถกลับให้อยู่ในเลนอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีการเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ด้านหลังก็ยังมีระบบเตือนเวลาถอยหลังอีกด้วย อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ B นะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนั่นเองครับ แต่จริงๆผมมองว่าถ้าซื้อแล้วเนี่ยไหนๆอยากได้แบบครบๆก็เพิ่มไปเลย ไม่เป็นไรก็จัดยอดไฟแนนซ์เป็นยอดผ่อนยอดเดียวไปเลยครับ ห้าหมื่นแปดพัน add on เข้าไปครับ และเดี๋ยววันนี้ครับผมพาดูว่าเราได้อะไรกับรถคันนี้บ้างครับกับราคานี้นะฮะก็แน่นอนว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณได้รูปลักษณ์ดีไซน์ที่เป็นสไตล์ของ Ford อยู่แล้วนะครับสำหรับ Ford Everest เนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องของดีไซน์อยู่แล้วนะครับใครที่ชอบความเท่ความบึกบึนความดุดันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ดีไซน์ตัวกระจังหน้าเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่มันเป็น feel สปอร์ตเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีลูกเล่นที่เป็นตัวสีดำเงาในจุดต่างๆนะครับตั้งแต่โลโก้ด้านบนที่เขียนว่า Everest จะเป็นโลโก้สีดำเงาแบบนี้ครับแล้วก็ตัวชิ้นกระจังหน้าชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็จะเป็นดำเงารวมถึงตัวชายล่างครับชายล่างก็จะมีตัวการตกแต่งชิ้นกันชนที่เป็นตัวสีดำเงาเช่นกันนะครับด้านหน้าก็มากับระบบไฟแน่นอนว่าเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ด้วยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีก สี่ จุดด้วยทำงานร่วมกับตัวกล้อง สามหกศูนย์ นะครับผมตัวนี้เนี่ยล้อแม็กในรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยเป็นสีเดียวสีดำเงาแบบนี้เลยครับแล้วก็ติดตั้งมาด้วยยางตัว Goodyear Wrangler นะครับสีที่ยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ แบบนี้ครับซึ่งยางที่ติดตั้งมาให้ standard จากโรงงานตัวนี้ผมลองเช็คราคาเล่นๆดูในเว็บเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน ต่อเส้นนะครับชุดนี้ก็ถ้าเปลี่ยนถึงเวลาต้องเปลี่ยนก็ประมาณ สองหมื่น ทั้งชุดเลยนะครับผมนอกจากนี้ด้านข้างครับก็ยังมีการตกแต่งในชิ้นพลาสติกตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น top top เนี่ยตรงนี้มันจะเขียนว่า วี ซิก นะครับเป็น วี หก เพราะว่า Ford เนี่ยเขามี สอง เครื่องยนต์ให้เลือกก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ที่เป็นตัวเทอร์โบธรรมดากับตัว bi-turbo นั่นเองครับแล้วก็เกียร์ที่มันต่างกันด้วยก็คือตัวนี้จะเป็นเกียร์หก speed ส่วนรุ่นที่เป็น bi-turbo จะได้เป็นเกียร์สิบ speed นั่นเองครับโอเคด้านข้างครับก็จะตกแต่งด้วยชิ้นสีดำเงาเช่นกันนะครับตัวกระจกนะฮะแล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนมือจับตรงนี้เป็นดำเงาหมดเลยนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีการตกแต่งด้วยเพจที่เขียนว่าสปอร์ตตรงนี้นะครับด้านข้างเนี่ยดูได้เลยว่าคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตคือมีตรงนี้อยู่ตัวชายบันไดที่ติดตั้งมาให้ถือว่าดีนะครับคือชายบันไดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เวลาเหยียบไปอย่างเงี้ยมั่นใจเวลาขึ้นลงตัวรถอะไรเงี้ยครับติดตั้งมาให้แล้วก็ลักษณะมันจะเป็นสีเป็นสีด้านด้วยทั้งชิ้นเลยที่ติดมาตรงนี้นะครับเวลาเศษหินมันกระเด็นเนี่ยตรงสีด้านเนี่ยมันก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายนะตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานนั่นเองครับส่วนด้านบนก็มีราวหลังคามาให้ครับสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้จากด้านบนนั่นเองครับผมมาในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะครับก็จะเด่นด้วยตัวไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะครับด้านในตรงบริเวณฝาท้ายตรงนี้จะมีคำว่า Everest ติดตั้งอยู่ในชิ้นด้านในด้วยนะครับแล้วก็ตัวกล้องด้านหลังจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมรวมถึงตัวกันชนด้านล่างครับกันชนด้านล่างเนี่ยตัวชายล่างก็ยังเป็นชิ้นพลาสติกที่เป็นสีด้านแบบนี้นะครับซึ่งก็มีข้อดีในเรื่องของเศษหินมันกระเด็นมาใส่อะไรเงี้ยตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงมากนะครับด้านหลังก็ยังมีตัวไฟทับทิมด้วยแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนั่นเองครับส่วนอุปกรณ์พื้นฐานก็มีครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวใบปัดหลังนะครับตัวไล่ฝ้าด้านหลังเสาอากาศครีบฉลามที่ติดตั้งอยู่ด้านบนนะครับรวมถึงตัวฝาท้ายครับตัวนี้เนี่ยเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมก็คือสามารถเปิดได้จากในตัวรถเปิดได้จากตัวกุญแจตัวนี้แล้วก็ยังสามารถเปิดได้จากสวิตช์ตรงนี้อีกด้วยนะครับรวมถึงจะมีระบบที่เป็นตัว kick sensor ที่ติดตั้งมาด้วยแต่ว่า ผมลองหลายครั้งแล้วมันเตะไม่ติด ไม่แน่ใจว่าผมเอ่อ setting อะไรมันผิดหรือเปล่านะครับคือผมดูที่ Ford เขารีวิวไว้เนี่ยที่เป็นเซลล์ Ford เนี่ย เขาก็แค่เตะตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ผมลองแล้วไม่ติดก็คือใช้กดที่ตัวรีโมทเอาสองครั้งแบบนี้นะครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เปิดขึ้นมาครับด้านหลังตรงนี้เนี่ยผมมีสัมภาระมาด้วยสำหรับทริปนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่เวลาเราพับเบาะที่สามไปเนี่ย พื้นที่เหลือเยอะมากผมมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับแล้วก็ไซส์เล็กรวมถึงตัวกล่องต่างๆแล้วก็ยังมีกระเป๋าเป้ของจุกจิกอีกเนี่ยใส่เข้าไปได้เต็มๆแล้วยังเหลือพื้นที่ด้านบนอีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะนอกจากนี้เขายังมีในส่วนของแผ่นยางเนี่ยติดตั้งมาให้ด้วยก็วางไว้ตรงนี้ก็ดีเลยเห็นว่ามันกันลื่นได้เลยนะครับตรงนี้นะที่และนอกจากนี้ด้านล่างก็ยังมีในส่วนของยางอะไหล่ที่ติดตั้งมาด้วยนะครับผมก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าการนั่งเป็นยังไงครับและมี option อุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับกับ Ford Everest Sport คันนี้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากที่นั่งแถวที่สามกันก่อนนะครับว่า Ford Everest คันนี้ครับที่นั่งแถวที่สามเนี่ยจะนั่งเป็นยังไงวิธีการคือง้างสลักตรงนี้ครับ และเลื่อนมาด้านหน้าแบบนี้ครับผม ก้าวขึ้นไปโดยการเหยียบบันไดตรงนี้ครับโอเคตอนนี้ผมนั่งอยู่แถวที่สามนะครับซึ่ง แถวที่สองตัวนี้ถ้ามันปรับแบบนี้นั่งไม่ได้แน่นอน เราจะต้องปรับแบบให้มันเดินหน้าขึ้นไปนิดนึงนะครับ สักประมาณนี้นี่ถึงจะได้ โอ้โหแต่ก็ถือว่าแคบครับด้านหลังมีหมอนรองให้ต้องดันขึ้นนะครับผม ส่วนเบาะหลังเนี่ยผมเอนสุดแล้วตั้งตรงเลยค่อนข้างชันนะครับตัวนี้เนี่ยเท้าเนี่ยตรงกลางเนี่ยเราจะติดรางตรงนี้ รางเวลาเหยียบเนี่ยก็สำหรับคนตัวเล็กเลยนะแถวที่สามของตัว Ford Everest คันนี้นะครับอย่างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถ้าเข้ามานั่งเนี่ยถามว่าพอไปได้ไหมพอไปได้แต่ปัญหาคือหลังอ่ะมันดูมันชันเกินไปนิดนึงนะฮะตัวเบาะหลังแถวที่สามนะครับ แล้วก็หัวเข่าถ้าแถวที่สองอยู่เกณฑ์นี้เนี่ยอยู่ประมาณนี้หัวเข่าไม่ค่อยติด ศีรษะเกือบติดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตรงนี้นะฮะถ้านั่งไปไม่ไกลมากไม่มีปัญหาอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีช่องใส่แก้วน้ำเล็กๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวช่องจ่ายไฟอยู่ด้านหลังด้วยสิบสองโวลต์ติดตั้งมาให้นะครับ แอร์แถวสามมีให้ครับอยู่บริเวณตรงนี้เลยใกล้ๆหน้าเราตรงนี้เลยโอเคแถวสามสำหรับคนตัวเล็กนะสำหรับ Ford Everest ครับ โอเคครับที่นั่งแถวที่สองนะครับซึ่งถ้าผมนั่งแบบเมื่อสักครู่นี้ที่ปรับเพื่อให้แถวสามนั่งได้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะอยู่อย่างนี้เลยคือโอเคขามันสอดเข้าไปข้างล่างได้ครับเข่าไม่ติดมากศีรษะไม่ติดตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเบาะเนี่ยหลังมันจะตรงถ้าเทียบกับอันนี้ยิ่งชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนที่นั่งแถวที่สามครับวิธีการปรับก็คือปรับให้มันสบายที่สุด สไลด์ลงไปแบบนี้อันนี้สไลด์ลงมาสุดแล้วครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเอนสุดได้แค่ไหน อันนี้เอนสุด เอนสุดได้ประมาณนี้ เนี่ยอันนี้คือ องศาที่สบายที่สุดสำหรับแถวที่สองนะครับแต่ว่าถ้าปรับแบบนี้เนี่ยแถวที่สามนั่งไม่ได้แน่นอนต้องเป็นคนตัวเล็กมากๆจริงโอเคอุปกรณ์ที่มีให้ในแถวที่สองแน่นอนว่าด้านบนมีแอร์ให้นะครับแถวสองแล้วก็มีมือจับให้ด้านล่างตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของการปรับแรงลมแอร์ปรับจากตรงนี้ได้แล้วก็ยังมี ยู เอส บี Type A Type C ติดตั้งมาให้ครับตัวตรงกลางครับมีที่เท้าแขนให้แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำแบบนี้นะครับไม่ใช้ก็กดลงไปแบบนี้ได้ซึ่งตัวแผงประตูเองก็ยังมีช่องใส่ขวดน้ำให้อีกด้วยนะครับถือว่าอุปกรณ์พื้นฐานครบนะและด้านหน้าก็ยังมีช่องใส่ของจุกจิกด้วยนะครับตรงนี้ใส่เอกสารได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลักษณะของเบาะเนี่ยมันจะทำเป็นการเว้าไปด้วยเพื่อรองรับแบบว่าคนที่ขายาวๆอะไรแบบนี้ครับแถวที่สองสบายครับสบายสบายที่สุดเลยแต่ว่า ถ้า นั่งตรงกลางเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนึงคือตรงนี้คานตรงนี้ มันจะสูงขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเรานั่งตรงกลางตรงนี้ ขาเนี่ยมันจะกางออกแบบนี้เลยซึ่งมันก็จะเหลือพื้นที่ให้คนที่นั่งซ้ายขวา นิดหนึ่งแต่ก็อยู่ที่การใช้งานครับแต่ถ้ามันมีความจำเป็นต้องนั่งเจ็ดคนมันก็อาจจะเบียดเบียดหน่อยนะครับสำหรับแถวที่สองวิธีการนั่งสบายที่สุดก็คือนั่งสองคนสบายๆแบบนี้นะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ มาที่นั่งด้านหน้ากันบ้างครับ ก็จุดเด่นเลยคือเรื่องของหน้าจอครับ ตัวนี้มีการอัปเกรดในส่วนของตัวแพ็กเกจ B มาแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าจอเนี่ยจาก สิบจุดหนึ่ง นิ้วก็เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้ว เป็นหน้าจอทรงแนวตั้งแบบนี้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดเนี่ยก็ใช้งานไม่ยาก อย่างเช่นระบบแอร์ครับ ระบบแอร์เนี่ยนอกจากจะ control ได้จากปุ่มตรงนี้แล้วเนี่ย หน้าจอ touch screen ตรงนี้ก็ควบคุมได้เช่นกันนะครับ สามารถเข้าไปปรับได้ว่าเราจะเป่าลมยังไง ปรับแอร์เป็นอิสระจะ sync กันไหมซ้ายขวานะครับ ก็ดีเลย แล้วก็ยังมีปุ่มให้ด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะครับ การมีปุ่มแบบนี้นะฮะ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆครับ ก็ดูไม่ยากเลย เข้ามาที่ด้านบนขวา ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ก็สามารถทำได้ครับ รวมถึงการตั้งค่าตัวรถครับ ก็จะมีโหมดการตั้งค่าตัวรถต่างๆ ให้ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ การตั้งค่ารถยนต์ การเชื่อมต่อ แล้วก็รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยนะตัวนี้ก็สามารถดูได้จากหน้าจอเลย ของ Ford เนี่ยเขาก็จะมีระบบปฏิบัติการของเขาที่เป็นตัว Ford Sync สี่ เอ นั่นเองครับ เป็นเทคโนโลยีที่เป็นตัว โอ เอส ของเขานั่นเองที่ติดตั้งมาอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังแสดงผลเรื่องของระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็ถือว่ามีความคมชัดนะครับ แล้วก็สามารถปรับมุมเลือกดูได้หลากหลายเลยนะครับ เราสามารถกดเมนูจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำงานเวลาเราถอยหลังหรืออะไรเงี้ยมันทำงานอยู่แล้วนะครับ มีระบบเตือนทั้งด้านหลังด้วย มีอะไรเข้ามาใกล้อะไรเงี้ย ตัวกล้องก็มีการทำงานอยู่แล้วด้วย ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสีขนาด แปด นิ้ว ซึ่งก็บอกข้อมูลได้อย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานไม่ยากนะ หน้าจอเนี่ยเราสามารถปรับรูปแบบในการแสดงผลได้นะครับ เราอยากเอาพวกข้อมูลตัวรถขึ้นมาแสดงก็ได้ หรือว่าจะเป็นหน้าจอโล่งๆ แล้วก็เป็นกราฟิกตัวรถกับเรื่องของความเร็วรอบเครื่องยนต์อย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีกราฟิกซ้ายขวา ฝั่งซ้ายจะเป็นรอบเครื่องยนต์ ฝั่งขวาจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นั่นเองก็แยกซ้ายขวาเลยครับ ส่วนด้านข้างเลยริมสุดเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของการแสดงผลเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่นอกโซนของตัวหน้าจอแล้วนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเรื่องของระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับที่จะแสดงออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็การ setting ใช้พวงมาลัยฝั่งขวาตรงนี้ครับ กดปุ่มเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการตั้งค่าเมนูมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกการ set trip น้ำมันโหมดออฟโรดต่างๆ ระบบลากจูงอะไรเงี้ยครับ ระบบเครื่องเสียง การตั้งค่าเข้ามา setting ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับ ผมลองเล่นดูวันสองวันในเมนูไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ แล้วก็ตัวสีสันของกราฟิกก็ถือว่าสวยงามครับ ส่วนตัวพวงมาลัยครับ ก็ฝั่งซ้ายจะควบคุมเรื่องของพวก Adaptive Cruise Control ต่างๆ ตั้งระยะห่างก็ใช้ฝั่งซ้ายตรงนี้เลย รวมถึงการปรับเพิ่มลดเสียงก็จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ระบบไฟนะครับแน่นอนว่าของ Ford เนี่ยเขาจะมีสวิตช์อยู่ฝั่งขวาด้านล่าง ผมเปิดเป็นออโต้อยู่แล้วนะรถยุคใหม่ก็จะมีเรื่องของระบบไฟออโต้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ตัวนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับ เปิดเป็นออโต้เลย นอกจากว่าเราจะเปิดแค่ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็มากดปุ่มตรงนี้เองนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากเช่นกัน ส่วนอุปกรณ์ตรงกลางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลตรงกลางที่มีในส่วนของระบบ Wireless Charge ติดตั้งมาให้ครับ ยู เอส บี Type A Type C ก็ติดตั้งมาให้เช่นกัน แล้วก็ยังเป็นพอร์ตในการเชื่อมต่อด้วยนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็ยังมีช่องใส่ขวดน้ำเล็กๆนะครับ ใส่แก้วน้ำได้ รวมถึงยังมีช่องใส่สมาร์ทโฟนตรงนี้ก็ได้ เราสามารถวางของจุกจิกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ครับ สามารถมาควบคุมได้จากตรงนี้เลย รวมถึงตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ตัว Auto Stop Start System นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครับผมสำหรับคันนี้นะฮะที่เท้าแขนตรงกลางก็ใช้ได้ครับ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่วางและสบายครับ เปิดขึ้นมาด้านในยังมีช่องใส่ของรวมถึงตัวช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ก็มีติดตั้งมาให้เช่นกันครับ และไฮไลท์เลยคือเรื่องของตัวเบาะนั่นเองครับ เบาะที่เป็นวัสดุหนังแบบนี้ตกแต่งมาด้วยตัวโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับ ซึ่งเขาปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเลยนะครับ ก็คือจะมีระบบดันหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะ สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสาร คือการมีดันหลังเนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่แบบว่าสรีระที่มันแตกต่างกันเยอะๆนะครับ บางคนอยากให้มันดันขึ้นมาเยอะ เพื่อจะขับให้มันกระฉับกระเฉง หรือบางคนอยากให้มันสบายก็ดันให้มันถอยหลังลงไป มันก็จะนั่งสบายขึ้นนั่นเองครับ ส่วนด้านหน้าก็ยังมีช่องใส่ของด้านบนด้วยนะ ตรงนี้กดสวิตช์ขึ้นไปเปิดขึ้นมาได้แบบนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นช่องใส่เอกสารมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังมีช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้ด้วยนี่ สามารถกดเป็นสวิตช์เปิดออกมาได้นะครับ ตรงนี้มีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผม ด้านบนก็จะเป็นม่านบังแดดที่เป็นม่านบังแดดค่อนข้างใหญ่เลย มีไฟมีกระจกให้ครบนะครับ แล้วก็ไฟห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวด้วย ซึ่งต้องบอกว่าไฟเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่น นอกจากไฟห้องโดยสารที่เป็น แอล อี ดี สีขาวแล้วเนี่ยตรงบริเวณกระจกนะครับ เวลาเราปลดล็อกรถเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างตรงบริเวณกระจกข้างให้อีกด้วยครับ ภาพรวมครับถือว่าอุปกรณ์สำคัญสำคัญอุปกรณ์ที่ต้องใช้ของรถยุคใหม่ๆเนี่ยก็มีให้ครบเลยนะครับสำหรับตัว Ford Everest Sport คันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูนะครับว่า feeling จะเป็นยังไงนะสำหรับ Ford Everest Sport คันนี้นะครับ นี่คือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ เพราะว่าตัว Ford Everest เนี่ยจะมีให้เลือกด้วย สอง เครื่องยนต์ ก็คือจะมี สองจุดศูนย์ เทอร์โบกับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นั่นเองครับ แล้วก็จะมีระบบขับเคลื่อน สอง ล้อกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยครับ คันนี้ตามสเปคเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แล้วก็ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร พอขึ้นมานั่งขับนะครับ ความรู้สึกแรกเลยคือด้านหน้าเนี่ยมุมมองมันโปร่งกว้างมาก คือด้านหน้ามองไปเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าอย่างชัดเจนนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ แต่ว่าพอได้ลองขับแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะ ไม่ได้ดูว่าพอมันใหญ่เทอะทะแล้วขับมันจะยากไหมอะไรเงี้ย พอเราขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามุมมองมันดีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เบาะเนี่ยดีมาก เบาะมันปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางนะครับ ผมชอบมากตรงนี้เอ่อพอมันมีดันหลังเนี่ยเราสามารถปรับ ให้มันเข้ากับสรีระด้านหลังเราได้เลย จะดันขึ้นเดินหน้าหรือว่าดันถอยหลังก็ได้เนี่ยปรับได้เลยครับผม แต่ว่าข้อสังเกตคือตัว belt เนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะครับ มันจะ fix ตายตัวนะ อีกหนึ่งจุดที่รู้สึกว่ามันโปร่งสบายมองแล้วแบบสบายตาคือกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเนี่ยใหญ่มาก มองได้อย่างชัดเจนนะครับผม และตัวนี้ก็ทำงานร่วมกับเรื่องของความปลอดภัยที่เป็นตัว Blind Spot ด้วยนะครับ ก็ตัว Blind Spot ก็จะทำงานทั้งเวลามีรถมาด้านข้าง หรือว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนที่เป็นระบบ Blind Spot ขึ้นที่กระจกด้วยนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยที่เป็นระบบรักษารถให้อยู่ในเลนเนี่ย ถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยผมแนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่า เวลามันหน่วงพวงมาลัยเนี่ยมันหน่วงค่อนข้างแรง แม้ว่าไม่ได้แบบไปทับเส้นหรือไปใกล้เส้นมากเนี่ยมันก็จะมีอาการลังมีอาการหน่วงกลับมาแล้ว อย่างตอนนี้เนี่ย มันหน่วงหน่วงพวงมาลัยผมอยู่เนี่ยครับผมลองเอียงเอียงไปใกล้ๆเส้นเนี่ยมันหน่วงแบบหน่วงค่อนข้างชัดนะ ดึงกลับเข้ามาในเลนค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่มันเพิ่มขึ้นมาในแพ็กเกจ B นะครับกับฟังก์ชันพวกนี้นะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนเมื่อรถจะออกนอกเลน มีการรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ ตัวนี้มีครบหมดเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองระบบ Adaptive Cruise Control กันดูครับว่าทำงานเป็นธรรมชาติไหมนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ที่ความเร็วสักประมาณ เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะ ก็วิธีใช้ก็คืออยู่ที่ปุ่มพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำงานแล้วครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งมันก็จะทำงานกับความเร็วล่าสุดที่เรากดนั่นเองครับ เรายังสามารถบวกลบเพิ่มความเร็วได้ ก็ตอนนี้ผมตั้งความเร็วไว้สักประมาณ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็รถคันหน้ามีการเบียดเข้ามา แล้วก็มีการชะลอนะครับ ตอนนี้รถมันก็ชะลอให้ ระยะห่างตอนนี้ตั้งอยู่ระดับ สาม ซึ่งค่อนข้างไกลนะ ระดับ สาม เดี๋ยวผมลองระดับ หนึ่ง เลยดีกว่า เอาแบบใกล้สุดนะครับ โอเคครับ รถคันหน้าเคลื่อนที่ห่างเราไปนะครับ ตัวรถมีการเร่งขึ้นให้ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำงานเป็นธรรมชาติไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้มันทำงานร่วมกับการหน่วงพวงมาลัยด้วยนะครับ พอเราใช้โหมดนี้เนี่ยพวงมาลัยมันจะหน่วงค่อนข้างชัดเจนเลย โอเค ผมเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย นะครับ รถคันหน้ามีการเปลี่ยนเลนออกไป มาดูกันว่ามันจะเพิ่มความเร็วเป็นยังไงครับ นี่ครับดึงขึ้นไปแล้วฮะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ตามที่เราตั้งไว้นั่นเองครับ ก็ถือว่าไม่กระโชกโคกฮากมากนะครับ ทำงานได้ถือว่าแบบเป็นธรรมชาติเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของระบบที่มันจะเบรกกันดู ผมอยากรู้ว่าถ้ามันจะเบรกเนี่ย มันจะเบรกเป็นธรรมชาติไหมนะครับ อ่า ตอนนี้เร่งขึ้นไป เป็นทางโค้งนะครับ พวงมาลัยหน่วงชัดเจนมาก เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเบรกเป็นยังไงนะ คันหน้าชะลอครับ ชะลอ ระยะเบรก โหก็ ค่อนข้างใกล้นะ ผมตั้งไว้ระดับหนึ่ง มันก็จะใกล้นิดนึง แต่ถือว่าเบรกดี เบรกไม่ได้แบบหัวทิ่มอ่ะ ค่อยๆเบรก ค่อยๆเติมไปนะครับ ถือว่าโอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวดูคันหน้าเริ่มเพิ่มความเร็วนะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ตั้งไว้เผื่อๆเลย เพราะว่าอยากดูว่ารถมันเพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็วเป็นยังไงนะครับ นี่ อ่ะ คันหน้าเราออกซ้ายไปนะครับ เราเจอรถคันหน้าช้าตัวนี้ก็รถก็ชะลอให้ เราลองเปิดออกซ้ายดูครับ ปึ๊บ นี่ ตัวรถก็จะดีเทคว่าด้านหน้าโล่ง ก็มีการเพิ่มความเร็วขึ้นไปแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเป็นธรรมชาติไหมนะตอนนี้ ซึ่งระบบ Adaptive Cruise Control ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Stop and Go ด้วยนะ ก็ตามความเร็วต่ำด้วยนะครับ โอเคเลยนะ ใช้งานได้ work อยู่ work อยู่ เนี่ยครับระยะห่างระยะหนึ่งที่ตั้งไว้เนี่ย ก็ไม่ได้ใกล้เกินไป อยู่ในระยะที่โอเค มีความปลอดภัยนี่ครับผมก็ตามคันหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่เท้าไม่ต้องแตะเบรกแตะคันเร่งอะไรเลยครับ ให้ระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานไปครับ ใช้ได้ครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control ของ Ford Everest Sport คันนี้ครับ ว่ากันด้วยเรื่องช่วงล่างกันบ้างครับ Everest เนี่ยเป็นรถที่มี character ค่อนข้างแบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายคือเป็นผู้ชายแบบว่าแบบบึกบึนหน่อยนะช่วงล่างมันจะมีความตึงๆ แต่มันตึงแต่มันไม่สะท้านนะ หลายครั้งที่ผมได้ลองลูดผิวถนนที่มันไม่เรียบครับลูดไปเลยแบบนี้ไม่ได้ตึงตังมาก เป็น feeling ที่มัน firm ๆหน่อยนะครับ เป็น character ของ Ford Everest คันนี้เลยนะ ช่วงล่างถือว่าค่อนข้าง firm นะครับผม แต่มันจะมีเรื่องของคันเร่งเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างตึงนิดนึง อย่างพวงมาลัยเนี่ย เวลาเราขับความเร็วต่ำหรือว่าขับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะมีอาการที่แบบหน่วงเยอะนิดนึง มันจะตึงๆหน่อย มันจะไม่ได้แบบเบาโล่งๆสบายๆขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวคันเร่งกับเบรกเหมือนกันครับ คันเร่งก็จะตึงๆหน่อย เวลาเรากดคันเร่งไปเนี่ย มันก็จะมีอาการที่แบบอาจจะต้องรอจังหวะ หรือว่ามีความตึงอยู่นิดนึง รวมถึงตัวเบรกด้วยครับ ตัวเบรกเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยจะมีความตึง เราอาจจะต้องเติมเบรกหนักกว่ารถทั่วไปที่เราคุ้นเคยนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ก็โดยรวมถือว่าถ้าเป็นส่วนตัวผมอะผมชอบ feeling ประมาณนี้ ผมชอบ feeling ที่มันไม่ได้แบบพวงมาลัยไม่ได้เบาเกินไป ช่วงล่างมีความตึงๆแบบ firm ๆนิดนึง แต่ไม่สะท้านอะไรเงี้ยครับ ส่วนอัตราเร่งนะครับ ตัวนี้อัตราเร่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปูดปาดทันใจมากนะครับ เวลาเรากดคันเร่งเติมไปเนี่ย มันจะมีจังหวะที่ต้องรอรอบนิดนึง ซึ่งถ้าไปเทียบกับตัว bi-turbo เนี่ยมันก็จะคนละ feel กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คนละ character กันเนี่ยอย่างตอนนี้ผมเติมคันเร่งไปเห็นไหมมันจะรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง พอรอบเครื่องยนต์มันทำงานขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บความเร็วมันก็ค่อย ๆมานะครับ ซึ่งก็ทำงานร่วมกับตัวเกียร์หก speed ตัวเกียร์เนี่ยเราสามารถ shift up shift down ได้ที่บริเวณหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เนี่ยมันจะมีบวกลบให้เล่นอยู่ เรากดลงไปเลยครับ อันนี้กดลบตอนนี้อยู่เกียร์ห้า แต่ถ้ามันได้รอบที่มันสัมพันธ์กับเกียร์เนี่ย เกียร์มันจะเปลี่ยนให้ auto อยู่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปเกียร์หกเอง เอาไว้ใช้ตอนที่ต้องการ engine brake อะไรเงี้ยครับ หรือกรณีแบบลงเขาหรือว่าต้องการแบบว่าให้มันมี engine brake เนี่ย สมมุติผมเหยียบความเร็วไปแบบนี้ครับ ผมก็ยกคันเร่งนิดนึง แล้วก็กดเกียร์ลงมาปุ๊บเกียร์ห้าอย่างนี้ อ่า มันก็จะมีอาการหน่วงเป็น engine brake ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีมาให้เล่นนะครับสำหรับตัว Shift Up Shift Down ที่บริเวณหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดครับที่ผมประทับใจใน Ford Everest คันนี้คือเรื่องของการเก็บเสียงครับ ตรงบริเวณซุ้มล้อบริเวณล้อและยางเนี่ย เสียงค่อนข้างเงียบเงียบเลย แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงกระจกข้างตรงนี้ก็เงียบมากนะครับ อย่างตัวนี้ผมขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อย ตรงนี้เสียงที่จะได้ยินมาเบาๆ คือบริเวณกระจกข้าง ที่จะได้ยินเสียงของลมบริเวณกระจกข้างที่มันปะทะกันนะครับ ก็จะได้ยินเข้ามาเบาๆ ถ้าเพิ่มเข้าไปสักความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ แบบนี้ครับ เสียงจากซุ้มล้อก็ยังเบาอยู่ ถือว่าไม่ดังเลยนะ การเก็บเสียงของ Ford Everest เนี่ยทำได้ดีมากครับ ตรงนี้ต้องชื่นชมเลยฮะ ส่วนหน้าจอการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ใช้งานง่ายครับ โดยเฉพาะหน้าจอกลางเพิ่มแพ็กเกจก็จะได้หน้าจอ สิบสอง นิ้วแบบนี้ครับ หน้าจอใหญ่เดี๋ยวก็ดูง่ายครับ สีสันมันคม แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ยาก ผมชอบตรงที่มีปุ่มปรับแอร์แยกมาด้วยนะครับ ไม่ต้องไปปรับทุกอย่างที่หน้าจอตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับ ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ก็ชัดเจนครับ หน้าจอใหญ่เป็นหน้าจอสีแบบนี้ครับ แล้วก็ดูข้อมูลได้อย่างครบครัน มีกราฟิกเรื่องของการ detect เส้นจราจรด้วยนะครับ ก็จะขึ้นให้ มีการ detect เรื่องของตัวรถคันด้านหน้า ก็จะขึ้นเป็นกราฟิกให้เช่นกันนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองนะครับผม ผมขับเดินทางมาต่างจังหวัดเนี่ย ใช้ความเร็วสักประมาณ ร้อย ร้อยสิบ แช่มายาวๆ ขับเดินทาง อัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้นะครับ อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ส่วนใหญ่รถ พี พี วี ถ้าเป็นขับสองเนี่ยก็จะอยู่กันประมาณ สิบสี่ โลลิตรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ rate ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โลลิตรนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือ feeling ที่ผมได้ลองนะครับสำหรับตัว Ford Everest Sport คันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมได้ลองขับสักประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ขับไปกลับต่างจังหวัด เน้นเดินทางต่างจังหวัดเป็นหลักเลยทริปนี้นะครับ เพราะฉะนั้น feeling ที่ผมสะท้อนให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดทั้งหมดนะครับ บางคนอาจจะมาขับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยช่วงล่างมันอาจจะแข็งไป หรือว่ามันอาจจะย้วยไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการลองขับของแต่ละคนนะครับ ผมก็ได้สะท้อนจากการลองขับได้ประมาณสัก สามสี่ วันเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับตัว Ford Everest Sport คันนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ford Everest Sport นะครับกับการได้มาลองขับของผมนะครับกับ Autofun นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่า Ford Everest เนี่ยเป็นรถ พี พี วี ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าดูจากยอดขายเนี่ยแน่นอนว่าอันดับ หนึ่ง อันดับสองเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นทาง Isuzu กับ Toyota อยู่แล้วนะครับ แต่อันดับ สาม ครับ Ford Everest เนี่ยเขาก็เกาะติดมากับยอดขายที่ถือว่าน่าสนใจนะ มันเป็นรถที่มีเอกลักษณ์เรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับ character ของเครื่องยนต์อัตราเร่ง แล้วก็ระบบช่วงล่าง รวมถึงอุปกรณ์ที่ให้มา แล้วก็ตัวเลือกของรุ่นย่อยที่มีให้เลือกมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับรถ พี พี วี ที่ใครที่อยากได้รถลักษณะที่เน้นพื้นที่การใช้งานนะครับ มี เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็อัตราเร่งดีๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ถือว่ามีเอกลักษณ์มีความสปอร์ตแบบนี้ครับ ก็ลองดูครับ ลองไปทดลองขับดูกับ Ford Everest นะครับผมไปติดต่อที่ศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับ ก็ไปลองเลือกดูว่าจะชอบรุ่นไหนแพ็กเกจยังไง รวมถึงออปชันแต่ละรุ่นที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ย ลองมาตัดสินใจกันดูกับเรื่องของราคาด้วยครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยราคาก็ห่างกันพอสมควรนะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปยันรุ่นท็อปเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ฝากช่องทางติดตามของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ autofun dot co dot th ครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok Autofun Thailand ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม